โฮมสเตย์เฮือนริมน้ำ หมู่บ้านสปัน จังหวัดน่านค่ะ วันนี้มาพักผ่อนนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ เย็นสบายค่ะ ตอนนี้นั่งรออาหารเย็นนะคะ ที่นี่มีอาหารเช้าให้ อาหารเย็นให้นะคะ ไม่ผิดหวังนะคะ สวยมาก เหมือนนิวซีแลนด์ ฝั่งทางนู้นจะเป็นบ้านหลัง มาเป็นครอบครัวได้นะคะ ที่เราพักอยู่ตรงนี้ เฮือนริมน้ำเนาะ มีสามห้องพักเองนะ เป็นกระโจม ต้องจองล่วงหน้านะคะ ไม่งั้นไม่ได้มานะคะ มีแค่สามหลังนะคะ